ค่ะ
ครับเอาละครับนี่ก็เป็นช่วงของเจาะข่าวทั่วไทยครับจะพบกับผมกับน้องเฟรมสลิตาเนี่ยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ
ค่ะ
15:40 น.แบบนี้
ใช่แล้วค่ะแต่สำหรับช่วงนี้นะคะช่วงเจาะข่าวทั่วไทยหมดเวลาลงแล้วคุณสถาพรยังคงอยู่ส่วนดิฉันเฟรมสลิตาขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ส่วนในชั้นเจาะข่าววันนี้นะคะได้เวลาลงลึกประเด็นข่าวร้อนๆนะคะโดยวันนี้เนี่ยพบว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศไทยนะคะมีเพิ่มขึ้น 28 ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีก 2 ราย ซึ่งนักวิชาการก็มองว่าถ้าเราสามารถคงตัวเลขได้แบบนี้เนี่ยไม่เกิน 50 วันนะคะเชื่อว่าสถานการณ์นั้นจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนฝ่าวิกฤตโควิด -19 วันนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูความคืบหน้าของน้องถาดหลุมค่ะเป็นหุ่นยนต์ของกองทัพอากาศเราพูดกันถึงเรื่องนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วปรากฏว่าวันนี้มีการส่งมอบน้องถาดหลุมเรียบร้อยแล้วนะคะกลับมาติดตามประเด็นเหล่านี้ได้ในเนชั่นเจาะข่าวช่วงหน้าค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบ 5 หมู่ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัสสารสกัดจากถั่งเช่า
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วย เวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนนะ
โปรโมชั่นพิเศษ คอดี้พลัส 2 กล่องปกติ 6,800 บาท เฉพาะ 20 ท่านแรก ลดกว่า 50%พิเศษเพียง 2,690 บาท แถมฟรี กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ตราคอดี้พลัส 2 กล่องและถุงผ้ารักโลก 1 ใบ มูลค่า 1,680 บาท โทรด่วนตอนนี้ที่ 02 080 5625
วิธีเลือกแชมพูปิดผมขาวที่แพนโอเค 1. ใช้ง่ายแค่สระ 2. กลิ่นไม่ฉุน 3. ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ ครบ 3 โอเคเลย แพนเลือกโอเคเฮอร์เบิลค่ะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ชอบตุนไว้อุ่นใจแน่ Happy Shopping ขอส่งผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคห่างไกลไวรัสเพื่อคุณแม่และลูกน้อยจากอองฟอง ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดพื้นบ้านสูตรเข้มข้น 2 ขวด ปกติ 710 บาท ลดเหลือเพียง 595 บาท สเปรย์ฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์และของใช้เด็กสูตรธรรมชาติ 2 ขวดปกติ 550 บาท พิเศษเพียง 495 บาท สเปรย์ทำความสะอาดมือสูตรธรรมชาติ 100% 2 ขวด ปกติ 550 บาท พิเศษเพียง 495 บาท เซ็ตสุดคุ้มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นบ้าน 1 ขวด สเปรย์ทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์และของใช้เด็ก 1 ขวด สเปรย์ทำความสะอาดมือ 2 ขวด ปกติ 1,180 บาท ลดเหลือเพียง 995 บาท ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรแบมบูลดกลิ่นอับชื้น แบบเติม 12 ถุง ฟรีแบบขวดอีก 1 ขวด ปกติ 1,350 บาท ลดไปถึง 555 บาท เหลือเพียง 795 บาทเท่านั้น โทรเลย 021132222 สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยค่ะ หรือทางเว็บไซต์ happyshoppingtoyou.com
ตอนนี้คนนิยมใช้ยาสีฟันเทพไทยกันเยอะมาก
ต่างก็บอกว่าใช้แล้วปากสะอาด ดีต่อเหงือกและฟันจริงๆ
ภูมิใจค่ะ สินค้าคุณภาพของไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ขอขอบคุณแทนเทพไทยค่ะ
ขอขอบคุณแทนเทพไทยครับ
Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx สัมผัสข้อเสนอที่ใช่กว่าทุกครั้ง ฟรีโปรแกรมบำรุงรักษารถตามระยะ ISI มูลค่าสูงสุดกว่า 20,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 0%หรือเลือกผ่อนสบาย ๆ ถึง 30 เมษายน 2563
ช็อปตุนไว้อุ่นใจแน่ Happy Shopping ขอส่งความสุขเอาใจคุณพ่อบ้าน คุณแม่บ้านกับผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์สูตรเข้มข้น หอมสะอาดขจัดคราบฝังลึก 3 สี ม่วง ชมพู ฟ้า บรรจุ 12 ถุง ปกติราคา 1,068 บาท ซื้อวันนี้ลดไปเลย 353 บาท เหลือเพียง 715 บาทเท่านั้นช็อปสบายกระเป๋ากับผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์อะโลเวราซักสะอาด หอมติดทนนาน พร้อมดูแลผ้าและช่วยลดการระคายเคือง บรรจุ 12 ถุง ปกติราคา 1,164 บาท ซื้อวันนี้ลดไปเลย 384 บาท เหลือเพียง 780 บาทเท่านั้น คุ้มสุดๆ กับผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ Magic Wash สำหรับเครื่องซักผ้าละลายน้ำง่ายไม่เป็นคราบ หอมถนอมใยผ้า ให้ฟองพอเหมาะสำหรับเครื่องซักผ้าฝาบนและฝาหน้า บรรจุ 12 ถุงจากราคาปกติ 1,164 บาท ซื้อวันนี้ลดไปเลย 504 บาท เหลือเพียง 660 บาทเท่านั้นช็อปสินค้าราคาประหยัดโทรมาได้เลยตอนนี้ที่เบอร์ 021132222 สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยค่ะ หรือทางเว็บไซต์ happyshoppingtoyou.com
สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier ท้องเสียปวดท้อง ท้องอืดแน่นท้อง เลือกกระต่ายบินฝาเขียว
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณสถาพรด้วยวันนี้คุณดูอารมณ์ดีแบบผิดปกติมากนะคะ
ครับ
เมื่อกี้อยู่กับคุณพลอยเมาส์คุณกัน
ว่า
บอกว่าคุณสถาพรดูอารมณ์ดีมาก
ก็วันนี้มีพิธีกรสาวสวยคนใหม่มาอีกหนึ่งคน
กลับมาอยู่ที่เรื่องของเรานะคะวันนี้
น้องเฟรมสลิตา อ้าวเรื่องของเรา
มีหลากหลายประเด็นมากแต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มข่าวแรกนะคะคุณผู้ชมขออนุญาตเป็นสื่อกลางในการส่งต่อความช่วยเหลือก่อนนะคะตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะคะขอรับบริจาคหน้ากากอนามัยจำนวนมากนะคะแล้วก็ หน้ากาก N95 รวมไปถึงชุด PPE แล้วก็แอลกอฮอล์เจลด้วยนะคะท่านใดที่จิตใจดีอยากจะช่วยเหลือก็ติดต่อไปได้นะคะที่โรงพยาบาลแม่ออนค่ะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ 053-880-745 ต่อ 6 นะคะหรือว่าจะส่งของไปก็ได้นะคะที่อยู่ขึ้นอยู่หน้าจอโรงพยาบาลแม่ออน 75